สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้คลิปสุดท้ายแล้วนะคะของคอนเทนต์นี้ ส่งข้อความ หาเขาทำไมเขาไม่อ่านทำไมเขาไม่ตอบ เขาจะอ่านไหมเขาจะตอบไหมเมื่อไหร่จะอ่านเมื่อไหร่จะตอบสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะอ่ะมากันที่ธาตุดินธาตุดินธาตุดิน ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะจ๊ะธาตุดิน เหมือนแบบว่าเราก็เหมือนเราก็เฝ้ารอบางคนส่งไปแล้วรอเปิดไปนั่นแหละเปิดอ่านอยู่นั่นแหละเมื่อไหร่จะอ่านเมื่อไหร่จะตอบจะอ่านไหมจะตอบไหมกังวลใจอ่ะดูให้เป็น guideline แล้วกัน ดูให้เป็น guideline สำหรับชีวิตว่าเหตุผลอะไรที่เขาอ่านแล้วเขาไม่ตอบทำไมเขาไม่ตอบสักที อารมณ์นั้นอ่ะมาธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ทำไมเขาไม่เปิดอ่านก่อนทำไมเขาไม่เปิดอ่านก่อนเพราะอะไรเหตุผลของเขาคืออะไรไม่เปิดอ่านเพราะอะไรไม่ทราบ Six of Cups เขากลับไปดีกับคนรักเก่าเขาหรือเปล่าจ๊ะ หรือว่าเขาก็ความสัมพันธ์มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกถึงความไม่จริงใจต่อกันค่ะ ความรู้สึกของการที่กลับมาแล้วมันจะเหมือนเดิมไหมเหมือนเก่าหรือเปล่ากลับมาแล้วเราสามารถเริ่มต้นกันใหม่ได้อย่างสบายใจไหมหรือถ้าการกลับมาหรือการเปิดข้อความอ่านเนี่ยมันอาจจะเป็นการบั่นทอนเขาก็ได้นะ <laughs> คำต่อว่าต่อขานอะไรอย่างเงี้ย จริงๆเขาก็จริงๆถามว่าทำไมเขาไม่เปิดอ่านเหรอช่วงนี้เขาอยู่ในอารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งน้อยๆเขาอาจจะมีเรื่องที่ต้องจัดการหรือเขามีใครเข้ามาเขามีใครเข้ามาเป็นคนเก่าๆเขาอาจจะกลับไปหาคนเก่าของเขาเขาอาจจะเริ่มมีตัวเลือกหรือเขากำลังคิดอยู่ว่า ในความสัมพันธ์เนี้ยคือเขายังไม่รู้เลยว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ เขามุ่งหมายไปข้างหน้าในความต้องการในใจของเขาคือ เขาก็ยังไม่รู้ใจตัวเขาเองว่าจริงๆเขาต้องการคนแบบไหน ต้องการอะไร ต้องการคุณจริงๆไหม และเราต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้ บางทีเขารู้สึกสับสนในใจของเขาเองเหมือนกันนะคะคือไม่แน่ใจอ่ะหรือเขาอาจจะไม่แน่ใจในตัวคุณไม่แน่ใจคนที่กำลังคุยอยู่ความรู้สึกของเขาอาจจะคิดมากคิดไปหลายทาง ไม่รู้จะไปทางไหนดีไม่รู้จะเลือกใครดี หรือว่าคุณมันใช่แบบที่เขากำลังมองหาอยู่หรือเปล่าคุณเป็นคนแบบที่เขากำลังมองหาอยู่ไหมเขายังไม่แน่ใจค่ะ ยิ่งคนถ้าห่างไกลกันด้วยแล้วเนี่ยมันก็มีความคิดถึงไหมมันก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีมันมีแต่มันมีความไม่สบายใจมีความรู้สึกอยากอยู่เฉยๆอ่ะตอนนี้เหมือนอยากอยู่เฉยๆเลย ไม่อยากทำอะไรไม่อยากทำอะไรเพื่อใครอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย อยากอยู่นิ่งๆไม่อยากรับไม่อยากรู้ เหมือนรับรู้กับคำพูดข้อความมันอาจจะทำให้เขาเกิดความหวั่นไหวใจได้ นั่นแหละสาเหตุที่เขาไม่เปิดอ่านอ่ะเขาก็กลัวเหมือนกันหรือคำต่อว่าต่อขานหรือกลัวคำตอบที่คุณ ที่คุณพิมพ์มาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เขาจะอ่านไหมล่ะเขาจะอ่านไหม อ่านจิอ่านทำไมจะไม่อ่าน เขาก็จะอ่านนั่นแหละเผลอๆเขาก็อ่านไปแล้วด้วยแหละใช่แต่เขากำลังรู้สึกถึงความรู้สึกว่า คำ ข้อความที่ส่งไปมันอาจจะเป็นข้อความที่ไม่โอเคก็ได้นะมันอาจจะเป็นคำข้อความที่ตัดพ้อต่อว่าหรือเป็นข้อความบอกเลิกก็ได้เขากลัว ว่าจะรับไม่ไหวหรือกลัวว่ามันจะทำให้เขาว้าวุ่นใจหรือกลัวความเสียใจบางคนก็เกิดความกลัวนะ ทำไม เขาจะอ่านไหมอ่านนะอ่านอยู่แล้วแหละแต่ว่าก็ความกลัวยังไม่พร้อมก็ได้ยังไม่พร้อมจะรับ ไม่พร้อมจะรับไม่พร้อมจะอ่านข้อความซึ่งการอ่านข้อความมันบางทีมันเป็นข้อความที่ดีหรือเป็นข้อความที่ตัดพ้ออาจจะเป็นข้อความที่บอกเลิกอะไรอย่างเงี้ยก็ยังใจไม่แข็งพอ อารมณ์นั้นเขาจะตอบไหม เขาจะตอบคุณไหม อ่านแล้วเขาจะตอบไหม10 ดาบเลยนะ10 ถ้วย10 ดาบ อ่านแล้วเขาจะตอบไหม10 ถ้วย10 ดาบโอ้เสียใจอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นคำพูดตัดพ้อต่อว่า อ่านแล้วจะตอบไหมโอ้โห ช่วงนี้10 ถ้วย10 ดาบ10 ไม้เท้าแม่เจ้า บางทีนะเขาจะตอบไหมบางทีตอนนี้เขาอาจจะโฟกัสกับ ครอบครัวภาระที่หนักอึ้ง ภาระที่หนักอึ้งครอบครัวหรือมีเรื่องหงุดหงิดหัวใจมีเรื่องไม่สบายใจมากๆเลย ตอบนะตอบแต่ยังไม่ใช่ตอบตอนนี้ค่ะยังไม่ได้ตอบตอนนี้ เขาจะตอบไหม เขาจะปล่อยมันไปก่อนเขาอยากให้เขาเข้มแข็งก่อนใช่เขาอยากจะพักกายพักใจฟื้นฟูความรู้สึก เขาบางทีเขาอาจจะไม่สบายก็ได้นะอาจจะเข้าโรงพยาบาลเสียเงินเสียทองหรือว่าคนที่บ้านเขามีความยุ่งยากลำบากใจญาติพี่น้องเจ็บป่วยไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยมีความวุ่นวายกับในเรื่องครอบครัวเขา ในเรื่องครอบครัวเขามีความวุ่นวายเสียเงินเสียทอง มากหลายๆอย่างภาระที่เขาแบกรับมันเยอะเพราะฉะนั้นเขาอยากจะจัดการ เรื่องตรงนั้นให้จบสิ้นหรือว่าคลายความกังวลใจที่เขากำลังเกิดอยู่ก่อน เขาจะตอบไหมเขาจะตอบแหละค่ะ เขาจะตอบคุณนะรอไปก่อนนะเขาจะตอบให้เขาอารมณ์ดีก่อนให้เขาอารมณ์ดีให้เขาจัดการกับปัญหาของเขาก่อน นะจ๊ะตีนพฤษภกันมังกร แล้วมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม มันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมคะ การกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ค่ะมันก็กลับมาได้แหละแต่ว่าให้ระวังเรื่องของความคิดที่แตกต่างกันหรือการเอาชนะค้าขานกันค่ะบางทีคุณก็คิดไปอย่างนึงอ่ะเขาก็คิดไปอย่างนึงอ่ะเป็นความคิดที่ค่อนข้างสวนทางกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีความขัดแย้งกันอยู่ในตัว มีความรู้สึกของคนทั้งสองคนมีความคิดเป็นของตัวคุณเองคุณคิดในแบบของคุณนั่นแหละเขาก็คิดในแบบของเขา มันจะกลับมาถ้ามองถึงการกลับมาแล้วจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้นั้นน่ะก็ต้องค่อยๆค่อยๆคุยกันค่ะค่อยๆคุยค่อยๆอธิบายมันยังสามารถกลับมาได้มาเริ่มต้นกันใหม่ได้อยู่ เพราะฉะนั้นก็วางความแบบ ประมาณว่าไม่อ่านไม่ตอบโมโหโทโสหรืออะไรก็ยิ่งตอกย้ำคุณน่ะถ้าคุณเปิดส่งไปแล้วคุณก็เกิดความน้อยใจเกิดความกดดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเขาอาจจะยุ่งอยู่จริงๆนะไหนขอดูซิว่าทำไม เขาถึงไม่ตอบล่ะทำไมเขาไม่อยากอ่านทำไมจุดประสงค์ ใจหลักของเขาเลยอ่ะทำไมอ่ะทำไม เขายังตัดสินใจไม่ได้ค่ะเขายังทำใจไม่ได้ค่ะเขายังตัดสินใจและทำใจไม่ได้เพราะบางคนก็ยังหวงแหนยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ เขาก็เลยเลือกที่จะไม่รับไม่รู้ค่ะเลือกที่จะอยู่นิ่งๆหรือเลือกที่จะอยู่เฉยๆก่อนรอให้สถานการณ์รอจังหวะดีๆให้ดีๆก่อนถึงจะตอบ มันก็อาจจะมองว่าเราสองคนกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างเอาชนะกันคุณส่งมาไม่อ่านไม่ตอบแล้วก็เขาอาจ จะหาทางออกให้กับความสัมพันธ์นี้อยู่แต่ว่า มันดูเหมือนแบบเขาไม่ได้จะละทิ้งไปหรอกแต่เขาไม่รู้จะทำยังไงบางคนก็ทำไม่เป็นแก้ปัญหาไม่เป็นบางคนก็ไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีอย่างเงี้ย ไม่รู้จะทำยังไงเรียกว่าหรือไม่รู้จะอธิบายยังไงไม่รู้จะบอกคุณยังไงว่าเขาต้องอยากให้คุณอยู่ตรงนี้นะเพียงแต่อารมณ์ของเขามันไม่ค่อยนิ่งเพราะบางทีเวลาเกิดปัญหากันอ่ะแต่ใจสองคนรู้ถึงความรักแต่กันละใจสองคนยังเชื่อมั่นในความรักที่มีเขารักคุณคุณรักเขาแล้วก็ยังสามารถไปกันแบบนี้ได้แต่ไปกันแบบก็มีปัญหาร่วมกันนั่นแหละแต่ก็ยังสามารถจัดการในปัญหาเหล่านี้ได้ เพียงแต่ว่าเพราะว่าเขาก็รู้ว่าใจรักมันยังมีเขาก็รู้สึกรักผูกพันคุณก็รักผูกพัน นะจ๊ะเขาจะเคลียร์ได้อยู่แต่ว่าขอเวลาหน่อย ขอเวลาค่ะ มันอาจจะมองถึงการยุ่งเหยิงในชีวิตของตัวเองมากเกินไปก็เลยอยาก จะไม่อยากคิดมากในเรื่องของเรื่องนี้อยู่เดี๋ยวเขาเคลียร์ให้เขาเคลียร์ปัญหาของเขาก่อนตอนนี้เขาอยากอยู่นิ่งๆเพื่อคิดค่ะใช่ไหมเขาคุยกับคนอื่นไหมล่ะ เขาคุยกับคนอื่นไหม เขาคุยกับคนอื่นไหมเขายุ่งเรื่องอะไรอยู่เขาคุยกับคนอื่นไหม คุยไหม ก็มีคุยกับคนร่วมงานค่ะ เพื่อนร่วมงาน คุยกับครอบครัว เอ๊ะน่าจะเป็นเรื่องยุ่งๆในภายในครอบครัวเขาค่ะ10เหรียญ10ดาบ10ถ้วย10ไม้เท้า ช่วงนี้คนคนนี้กำลังวุ่นวายกับครอบครัวมากๆเลย อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องญาติผู้ใหญ่ญาติเขาอะไรอย่างเงี้ยมากๆ เกี่ยวกับครอบครัวล้วนๆค่ะการอยู่กับครอบครัว จัดการปัญหาจัดการภาระ อารมณ์นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวก็กลับมาจากที่มองในไพ่รวมๆอ่ะมันก็ยังคุยกันได้แหละ มันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาได้แหละ มันยังไม่ได้จากกันไปโดยสิ้นเชิงหรอก ยังไม่ได้หมดบุญหมดวาสนากันขนาดนั้น เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าอารมณ์ของตรงนี้เนี่ยบางทีการทะเลาะกัน หรือการความเห็นที่ไม่ตรงกันเนี่ย ถ้าใช้ระยะเวลาหมายถึงให้เวลามันค่อยๆทำให้ห่างจากกัน พอเวลามันจะช่วยเยียวยาให้ต่างคนต่างอารมณ์เย็น ต่างคนต่างคิดได้ เพราะเวลามีปัญหาแล้วใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเนี่ยมันยากนะ เวลามีปัญหาแล้วเอาแต่อารมณ์เป็นที่ตั้งไม่ได้ใช้เหตุใช้ผลอย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างทำให้สถานการณ์แย่ลงไป เพราะฉะนั้นรอเขายังรอให้สถานการณ์มันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีก่อนค่ะ รอหน่อยละกัน ถ้าคุณยังไม่ไปไหนก็รอได้ก็รอไป แต่อย่าไปโฟกัสแบบนี้ อาจจะไม่อยากให้โฟกัสเรื่องนี้มาก แบบไม่อยากให้โฟกัสเป็นหลักอะ อยากจะให้ทำอย่างอื่นแทน อย่าไปส่งข้อความปั๊บแล้วก็มัวแต่นั่งดูว่าเขาจะอ่านไหม เขาจะตอบไหมที่เขาไม่อ่าน เขาไปคุยกับใครหรือเปล่า เขานอกใจเราหรือเปล่า เขามีใครแล้วหรือเปล่า เขาจะเลิกกับเราแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณไปโฟกัสที่จุดนั้นมากๆนะคนที่ไม่มีความสุขก็ตัวคุณเองนะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ